อาก,กอยตังไอวอกอา้เเวอาวเน่ฮาวาเนวดอยห้อยจางมาเ,มเตเแน่ตนูนอาก,กอยมีไอวอกอากอยอาก,กอยดังย<อ>ังยอยอยอากอยคลิปวิดีโอที่จะได้แหกตาเบิ่งต่อไปนี่มีเนื้อหาสมัติอุึกและบ่เป็นตาสีแตก ผู้ที่มีอายุยต่ำกว่า18ปีควรไปจูงแขนพอเท่าแม่นายพอตู้แม่ตู้ซูม,มาเบิงนำเด้อไปซัมบายดี้ทานผู้สม้มเว้อนี่อนนอคอยกระซิบกระเป็นก้อยหนึ่งมือเนาะมาเบิงกันว่ามันสิเป็นจังใดเนาะสบายดีไอ้ย่ำไอ้ย่ำสบายดีไอ้เล่าบ่าาบาพอ่อ ไปล่องไซมืมาหนิจังกับบอกเพิ่นคือวับว่ะตาผู้สม้มเพิ่นคือวับไปจากสัตวว่ะโอ้ยคอยวับแล้วเน็ตคอยตกที่เลยตาผู้ส้มคอยจะไปอยากลงแรงอากอยมันมาโย่นยังนนนยเนาะหนิอากอยเก็บกระป๋อทันอากอย แน่เป็นอกอยนี่มันก็นยากอยู่เลยท่านผู้ชมเขาบ่เคยว่าวเนาะมืัอนี้เขาก็มาล่งแรงเนาะเปล่าไม้ของเขาก็คือตีเป็นเลขกลกลมๆหรอ,รอ, <c oughs> อกสามสิบคิวพ่ออกอยมาดานนี่บ่ได้แล้วท่านผู้ชมเอ้ยอกอยดานใต,ต, <c oughs> ต้ซากอันนี้ดันใต้ร้อนเอาจิแตกก้อนหมูกับไพรชิ้วดันนี่ เดี๋ยวเ่าไปเ่อก็แตกอีกแล้วดิดานผักหมากโอ้ยมันเอาออกจากแรงเห็นเด็กว่าจีเอ็มเอยอกอยห่าสี่ลงนีเมืองนี้แหละเอาห่อโบมุจักนี่เบืองเน็ตก้อยเออยปิซบจริงๆเลยอกอยมีนลองันำหาว อากอยตอนนี้เรากรแลมไปแล้วอะอากอยตกใจบัดมนุษย์สุดแดงสุดแดงเลยสุดแดงโอ้ยมันยิงเฮาแล้วอากอยอากอยอากอยเน็ปคอยอากอยอากอยปลไปมุนอาญะอากอยหัวแตก <c oughs> เน็ปคอยผมแห้งแต่คอยกะปืนคอยแห้งน้ไอ ออยไปเก็บมันก่อนเก็บช็อปมันก่อนถ้าพุ่นก็มีคนลงได้อ,อกอยเอาตอกไปรีก่อนได้แบบนี้ออสำหรับคนที่กดข้ามาบ้างทางที่แช์ใน Facebook อย่าลืมกด3จุดทางเทิงเพื่อพาไปเสียงที่คมสัตว์กว่าหลังจากนั้นเลือกคำว่าเปิดใน YouTube เท่านี้ก็จะได้เบิ่งภาพและเสียงที่คมชัดกว่าสามารถกดไลค์กดแชร์และก็กดคอมเมนต์ได้นะมอีกอกอยอคอยหขากเก็บมาเอาเขาอุ้ยบ่ได้เก็บได้เอาิแลันไปต่ออกอย <c oughs> อู้อยมันมีบอลอัพก็อีกเราตกไปอัพเกาะก้อนให้เกาะเอาตกแห้งๆก้อนเนาะเฮ้ย อัก้ยมันมีบอลซอมเกาะอ,อีกอาจจะเก็บก่อนมันคนข้างจะเล็กแต่โทรศัพท์เมาหนี้ก็ได้อัก้อยอโก้ยยังวะก้อยไปเลยว,วะอ,กอะัก้ยยาเกาะสามโอ้ยโอ้ค่อยเสียกเ้ยเกาะสาม ครับแล้วจังเห็นก็สามนี่มันเป็นตานเจ็บใจแต่เอ็พีเก็บมาก่อนอักกอยต้องพิจารณาเข้าข้องก่อนกระเป๋าหอเต็มโอ้ยกระเป๋าสามอยู่พูนอักกอยไปเก็บกระเป๋าสามก่อนอยาเขาจะเก็บไว้ไล่ไล่อเซเลนกรอบขอบวงเบิ้งเน็ตเธอแล้วว่าเป็นตาสิแตก <laughs> เน็ตกระเคล่้นตลอดอากอ,อยอุอ้ยอากอยจะบอกด้บวดักกูอยู่นี่อากอยอ้อยอากอยเขาก็อยากเล่นยุปืนอันนั้นกับมันลันไว้แต่เขาที่เล่นก็ซารอบนี้เอาตังใจว่าสิให้คลิปนี้ เอาสี่สิบคิวออกอกยมีฮอตแล้วสี่สิบคิวไอ้แบบแบบขึ้นปอมแล้วนี่อกกยอกรยเฮาไม่แค่เอาแดงเ้ยเฮาบ่ได้มายิงกันไปได้อ้าวอ้าวใช้ว่าบ่มายิงกันอ้าวโมเมนต์บ่เฮ้ยขอโทษเฮาขอโทษอกรยบักตักเ้ยิงคนเฮาอกรยเฮาต้องแลนไป ปะทะกับทางข้างข้างพุ่นก้อนกัดบออยู่ทางกลางเขาเสียเปียบและอักก่อยอักก่อยมันดักเขาแล้วนี่อักก่อยมันจะอ,อักก่อยมันยิงถึกจังไดเนี่เอาหลักลี้จังนี้กันมันยิงถึกเขาได้จังไดวะอักก่อยอักก่อยมันเสเอาจังไดกับเขาเนาะอักก่อย มาแม่มาวัดกันแม่ขัมโตเก่งเฮาิชิออมอักก้อยมันเป็นยอ้อมเฮวิอ้อนอีกเาว่าชิอ้อมมันมันอ,อน้อ,เอ,อมเฮวิอ้อมอีกอกก้อนเฮวิิยิงโซนโตเนี่ยเป็นอะไรด้ป้อมยิงหัวมึงอักก้อยมันหลีกไปได้ดึงขึ้นหัวกับเราโนหัวแล้วอักก้อยตั้งไอวอปะกัมมาตีคัมโตเก่งไงกัมาตีเขาใช่ตัวอยู่ใครับวิแฮน,นอักก้อยนี่บอมาเ,าเก่งบอแน่ เอได้ได้ตองขาเข้ามาปทาท่าเข้ามาบัดทัวแตกอากอย <c oughs> ขอพันยากอนอะกอยอะกอยหมอ้อยู่ปั๊มมันไปละบอหม้อยู่ปั่มอะกอยเอาบม้ไปใช้ยังไงเขาบานที่เก็บแรงชืออมาแข้มเก็บแรงชืออ้อนะ โต๊วโต๊ะมาเชมเฮาเดี๋ยวเฮานิ่งว่าแตกตุกเฮามาบ่ได้ดเดี๋ยวเทั้งเปล่าอาก้อยเห็ุจังได้ดีเนาะเฮาซองคิวอาก้อยสี่สิบคิวสามสิบคิวเมดแล้วจบแล้วเลือดสักสามคนแล้วเห็ุจะได้ดีเนาะอาก้อยเฮาต้องเร่งไปห้าคิวแล้วนี่ เราจะขึ้นไปยำบักอยู่ปอมนั่นแหละอ๋อจะได้อากอยไอดอับรถบิ๊กฟูด้นเป็นราคาเฮือนไปที่ขึ้นไปได้อากอยอากอยเขาบ่ยนานนะเขาจะขึ้นไปห้าโตแลวหมออยู่ปอมเห็นจะเย็นโพสตตัวนี่ใส่แคม ยานตะแลงตกเรเสนะือโตนะอาก้อยออกไปได้กว่าจะยิงหัวตัวนี่นะอาก,ก้อยตัวเก่งตัวขึ้นบ้าเจ๊เขาถ่ายอยู่ทักปั๊บบับแล่าเอากระบะกาโมก,กาไอ้เพคนเขาชี้ช่องกล้องไปแล้วเอามีกล้องนะเรามีกล้องแล้วชี้ช่องไปนี่ขับตัวมาซื้อหัวนี่เขาจะยิงหัวตัวนะ่ะ อัก้อยบอกมาแลนแป๊กกระบอยิงอีกเนี่ออยอัก้อยเม่ว่ะมาแคมมาเข็มมาเข้มเาเออเบืมองอก้อ,อ,กอยบอกเข้าอีกแกงระเบิดกรบ,บอกเขา้อา,กอ,ขาอก้อยเข้าบ่เข้าบ่หรือบอกเขา้าบอเข้าอก้อ,กอยอันนี้กรบ,บอกเข้าอีกเอายืนยันเจียงแขงไว้บอลนี่เฮาีบอไปใช้คัะโตบอลมาเอา้ตัวมเจ ขบอยู่แล้วบวาวมันนะก้อยมันบอลงไม่ลี่แต่เจนี่เขากขบอยู่คือกันแล้วเาบถอยเขากขบอยู่แล้วโตอยู่แต่เทิงไอวอกขบมีอากาศโตขึ้นปั๊มเฮาขึ้นปั๊มเอ้าสนัยเขาขบเล่นแล้วเขาเล่นไม่ได้ก็ตายแต่ต้นเกมพุญละสนัยแน่เร่งไปเร่งมาเขายิ่งหัวแตก อากอยตังไอวอบอ้าวแน่ครว่าแล้วได้อยจังมาวันแน่ตูนแน่กะบบดทึกอากอยเอาไปเก็บศพมันก่อนอากอยอากอยแล้วอากอยอากอย ก้อยมีไอวอลก,ก้ยอยอก,ก้อยนังย่งยองๆอยูอ่ก,กปป้อยไายปอบแหละก้อยมันขาว,วงแล้วเอายิงบ่ได้มันบังทางนี้อก,ก้อยเขาก็ตัดมาทักีแล้วนะอก,ก้อยเขาจะขึ้นตักทั้งนี่แหละมันแต่เปียบก,ก้อยเขาจะยิงปืนนี่ขึ้นไป อาก้อยบาติดอาก้อยหอยแหลนทางลุ่มอีอเก่าอันนี้ด่านผักหมักอันนี้มันจะได้กับโบฮูนอาก้อยไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะเมือนเป็นด่านแล้วอาก้อยอาก้อยปีนขึ้นทางใดอันเนี้ยอาก้อย ขึ้นคั่วนี่บ่สะพานคั่วสะพานนี่นะอากอยยิงกูแล้วอากอยกูหาทางขึ้นอยู่อากอยยิงแล้วมึงมึงมึงใจแตกแท้ๆอากอยถล่มเพียกมีอากอย,ม,อกอกอยมึงตายนี่ตายก่อนหินตายก่อนหินอากอยระเบิดกูไปโย่แล้วไปแล้ว อาก้อยตกในกระเซียเลือดอีกอต้องแล่นไปเรื่อยๆอาก้อยพันยาก่อนอาก้อยโอ้ยสนั่นวนไวเลยเอาก้อยจะไปทางใดดีเนาะึ้นเทิงและอยู่สูงได้เปรียบยิงยิง,ง,งเอามีติดอาก้อยปืนอันนี้ก็ได้อาก้อยยิงขึ้นเทิงก่อนเนาะ โอ้เดือดขนาดเนาะอากอยอากอยเอ็ดไอ้พันยาอากอยอากอยทางไหนเนาะอากอยเราต้องหาเบุงคนก่อนอากอยอากอยจะมาเก็บศพเอาบ่าอ้ยตั้งไอวอไวขนาดมอนี่อากอยมึงแตกเอา้า เตกอิลี่เต่บอลให้เท่าบาดงหารอัก,กอยคิวฮาก,ก็ไดฮักคิวอักไยเอาอักไยเหลยก,ก้อยหัวแตกอักไยอักไก่พอถือตักไอวอรเอาเอาอักไยผู้ชลอยกันลอยเนาะเอาตะข้าว,วงกง้อนยิงปืนอึบ เสียดายกระสุนแล้วแลรนเข้ากรวิดแล้วอากไยยิงกันอีกแล้วทั้งนั้นอากไยตั้งไอวอลไใรีบอ,อลนี่อากไยอากไยดูดึงยองเก็บของก่อนก็อ,อากาสิเต็กอากไยมาลอดบรรเทาวายานตัวแล้วอากไยหอดพุ่นแหละ แลนไวโพอิ์หัวแตก oh, <no. S 1> หัวแตกโอ้ย3 0มคิว4ีคิวกุอได้แล้วอักายออกแหละกูณผมบังสู้แล้วอักายแล้วอักายอักาย